สำหรับพิธีกรรมภายในงานนะครับท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เสร็จจากนั้นก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะครับกลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้กล่าวคำถวายโคมมาฆประทีป พร้อมทั้งถวายโคมมาฆประทีปรับของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ เสร็จจากนั้นก็ได้พร้อมใจกันจุดโคมมาฆประทีป พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยครับผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN โดยก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำทุกท่านนะครับเวียนประทักษิณรอบองค์พระประธาน ร่วมกันนะครับ3รอบด้วยใจที่เปี่ยมล้นด้วยบุญกุศล จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิต ประธานสงฆ์กล่าวสมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี นำมาซึ่งความปลื้มปิติใจนะครับในบุญให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งในภาพนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายเดนมาร์กนะครับที่หลายท่านนั้นได้จุดความสว่างไสวขึ้นในดวงใจ